พักยกนิดหนึ่ง ให้ผ่อนคลาย ให้ผ่อนคลายเพราะว่าผู้มาที่หลังก็หลายคนเนาะ หลายคน โยมเอิบนะเสียเอิบกับคุณแม่กับพี่สาวเพิ่งมานะตอนท้าย กับบ้านลมเย็นเนาะ <coughs> บ้านลมเย็นโยมแฝบ้านลมเย็นกับคุณพ่อ ที่เพิ่งมาถึงนะก็ให้พักยก พักยกนี้ก็หมายความว่าให้ผ่อนคลายให้สบายลืม ให้สบายนั่งให้สบายนะ นั่งให้สบายผ่อนคลายตอนนี้เวลา 9:20 น.หน้านี้กลางวันมันจะมากกว่ากลางคืนนะ รู้สึกว่ากลางวันมันมากกว่ากลางคืนกินเวลากลางคืนหน้าหนาวไปเกือบชั่วโมงนะ รู้สึกว่ามันยิ่งร้อนมันยิ่งนานเนี่ยเห็นไหม เราก็แต่ว่าเวลานี้นะ เวลานี้ที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่วัดมันก็ ไม่ลำบากมากเนาะ มันก็ อากาศก็ค่อนข้างจะ สบายอยู่นะ เราก็ทำอย่างนี้แหละ ทำแบบต้นไม้ เขียวๆนะ ทำใจให้สบายทำใจให้ซุ่มซ่ำให้เย็น เป็นพระนิพพาน ทำใจให้เย็นเป็นพระนิพพาน ที่ท่านเทศ ที่หลวงพ่อใหญ่ท่านเทศก็ จุดหมายก็คือ ดับทุกข์ ดับทุกข์พ้นทุกข์ ดับทุกข์ ทุกเวลาทุกนาทีที่ปัจจุบัน ดับทุกข์ ทุกเวลาทุกนาทีที่ปัจจุบันนะความหมายของท่านคือพุทธศาสนานี้คือให้เราดับทุกข์ดับเย็นนะ ดับเย็นนะแปลว่าดับสังขาร ดับการปรุงแต่งเช่นว่าความ ชอบหรือความไม่ชอบ อันนี้เป็นต้นเรียกว่าดับสังขารอันนี้เป็นสังขารนะ ให้เข้าใจความชอบความไม่ชอบนี่คือสังขารที่มันปรุงแต่งก็หมายถึงว่ามันจรเข้ามา ให้เรารู้ให้เราเห็นให้ใจเรารู้ ให้ใจเราเห็นแต่ใจเราจริงๆนี้มันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่รักไม่หลงไม่เกลียดเรียกว่าใจที่เป็นธรรมชาติที่ใจที่บริสุทธิ์แต่เราไม่รู้นะ แต่เราไม่รู้ มันไม่รู้เพราะอะไรก็เพราะอวิชชานั่นแหละ ท่านจึงเน้นว่า ให้ใจ ของเรานี้เป็น ธรรมชาติให้เย็น ให้เย็น สงบเป็นพระนิพพาน ก็ดับสังขารนะ ดับการปรุงแต่ง มันจะชอบเท่าไร มันก็คือสังขารการปรุงแต่ง มันจะเกลียดเท่าไรมันก็คือสังขารการปรุงแต่งถามว่า เราทุกคนเคยเห็นอยู่ใช่ไหม แล้วก็เคยเห็นมาประจำเห็นมาตลอดเห็นมานานตั้งแต่เรารู้สึกรู้ความที่ว่าท่านว่า อย่าทำตามใจอย่าทำตามอารมณ์นั้นมันเราก็ไปทำตามใจทำตามอารมณ์อารมณ์เป็นสังขาร แต่ว่าอันนั้นมันไม่ใช่ใจของพระพุทธเจ้าใจของพระอรหันต์ก็ธรรมดา เป็นกฎของธรรมดาเป็นกฎของธรรมชาติถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ปฏิบัติเราก็ไม่ได้เสียสละเราก็ไม่ได้อดทนอดกั้นเราก็ไม่ได้ตั้งสติตั้งสมาธิเราก็ไม่ได้รักษาศีล ถ้ามันไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดทำไม เราจะมาหายใจเข้าออกสบายทำไม ท่านบอกอย่างนั้น ให้หายใจเข้าสบายหายใจออกสบายน่ะมันไม่มีมันก็ไม่มีอารมณ์ไม่มีสังขารไม่มีการปรุงแต่งที่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่เราให้หายใจ เข้าออกสบาย ชัดเจนกว่าที่เราจะคิดว่า ชอบหรือไม่ชอบอะไรทำนองนี้ นี่คือ เรียกว่าข้อปฏิบัตินะคือความหมายนะให้จับความหมายจับประเด็นตรงนี้ให้เข้าใจที่ว่าความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้องเนี่ยอย่างนั้น มันจึงเป็นทุกข์ มันจึงเป็นทุกข์เพราะว่าหลงอารมณ์หลงสังขารการปรุงแต่งไม่ใช่ว่าสังขารร่างกายเกิดแก่เจ็บตายอย่างเดียวใช่ไหม นั่นแหละตอนนี้แหละขันธ์ทั้งห้าน่ะ ขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตาแต่เราก็ว่ามันเป็นของเรา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหมือนกัน มันเกิดดับเนาะ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปมันเร็วนะแต่เรารู้ไม่ทันเพราะฉะนั้นท่านจึงให้เราเจริญสติรู้ตัวทั่วพร้อม ในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนหรือว่าดับทุกข์ทุกดับทุกข์ใน ทุกเวลาทุกนาทีที่ปัจจุบันเห็นไหม นั่นแหละเจริญสติสัมปชัญญะหรือว่าสติปัฏฐานนั่นทีนี้ให้ผ่อนคลายนะ ให้ผ่อนคลายให้สบายนะ ทำให้สบายเข้าไปถึงหทัยลึกๆหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้หายใจเข้าออกสบายก็ได้เรียกว่าเข้าไปลึกๆเรียกว่าหทัย หทัยหมายถึงใจเนาะ หมายถึงใจที่ไม่เป็นสุขหรือไม่เป็นทุกข์เรียกว่าหทัย หทัยมันอยู่ตรงไหนอ้าวสมมุติว่าลิ้นปี่ ใต้ลิ้นปี่ ลงไป นิดหน่อย มันคล้ายๆว่าส่วนกลางนะ ส่วนกลางของใจของหทัยเรียกว่าใต้ลิ้นปี่ เราจะให้ความรู้สึก ลึกๆอยู่ที่หทัย เรียกว่าอยู่ที่ใจที่ สบาย ที่เป็น กลาง ไม่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองไม่เป็นสามไม่เป็นสี่ไม่เป็นห้าไม่เป็นร้อยไม่เป็นพันไม่เป็นหมื่นไม่เป็นแสน เป็นใจที่สบาย ที่สงบที่เย็นเป็นพระนิพพานนะ ให้รู้สึก หทัยใจของเรา มันสงบเย็นเป็นหนึ่งเป็นพระนิพพาน สมมุติว่านะ เปรียบ สมมติว่าดวงอาทิตย์นะ ดวงอาทิตย์ที่มันขึ้นมานี้ ตอนนี้ยังไม่ร้อน ประมาณ 27-28 องศานะ แต่เวลามันเที่ยงวันหรือบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนี่ก็ยังร้อน 40 องศาอย่างนี้ อันนั้นแหละดวงอาทิตย์ มันร้อน ทีนี้เวลาเราร้อน เรากระทบกับอุณหภูมิตั้ง 40 องศามันร้อนนะ จนเหงื่อมันออกโอ้รู้สึกกระวนกระวายอยู่ที่ไหนมันก็ไม่เย็นไม่สบาย อาตมาเดินไปลงไม้นะ ลงในห้วยนะ ลงในห้วยไปใกล้น้ำยังร้อนอยู่ เอาไปไหนมันก็ร้อนเดินไปเดินมาโอ้ยทรมาน เกิดอารมณ์เสีย มันคล้ายๆอารมณ์เสียไหมมันร้อนนี่ ทำไมมันร้อนวันนี้ทำไมมันร้อนตั้ง40องศาหรือ42องศาที่ผ่านมามันร้อน ไปไหนมันก็ร้อนน่ะร้อนเหมือนเปลวไฟเลยจังหวัดบ้านเรานี่อุตรดิตถ์นี่นะ พอเรามาคิดได้ เราก็ทำสมาธิ เราทำสมาธิเรากำหนดสตินะ ไม่รับรู้ เรียกว่า เปลวร้อนหรือว่าดวงอาทิตย์ หรืออะไรต่างๆเราก็กำหนดสติสัมปชัญญะ เหมือนที่ว่าคน ไม่มี อายตนะก็ว่าได้ กำหนดสติสัมปชัญญะให้มันสงบสยบดับ สงบลงไปได้1 นาที2 นาที3 นาที มันกลับสบายนะ มันกลับสบายถึงร่างกายมันจะร้อนอยู่อากาศมันยังร้อนอยู่เราก็รู้ใช่ไหม เราก็รู้แต่ว่าจิตเรามันสงบมันนิ่งอ๋อ จึงรู้ว่าตรงนี้ ที่พระพุทธเจ้าให้เราทำสมาธิ ให้เรารู้จักทำสมาธิ หรือว่ารู้จักทำจิตทำใจของตนเองให้สงบ เพราะเราไปส่ง ใจไปตามสิ่งภายนอก สิ่งที่มากระทบสัมผัสทางผิวกายที่อากาศร้อนๆอย่างนี้เป็นต้น อันนี้แหละ นี่คืออันหนึ่ง ที่เราทุกคนจะต้อง รู้จักนะ ว่าการประพฤติการปฏิบัติธรรมมันไม่ยากมันไม่ง่ายหรือมันไม่อยู่ที่อื่น หรือเราจะหาความสุขหาความดับทุกข์หาความสงบ จากที่อื่นจากที่ไหนก็ตามมันหาไม่ได้มันหาไม่เจอ ต้องหาที่ใจที่จิตที่ใจของเราที่มันจะสงบได้ แม้เพียง1 นาทีช้างกระดิกหูนะ ท่านว่า ถ้าใจสงบเป็นหนึ่งเย็นเป็นพระนิพพานนั้นแหละ ให้จดจำ ให้จดจำนำประพฤตินำปฏิบัติ เราจะได้ออกจากทุกข์หรือผ่อนคลายจากทุกข์เบาบางจากทุกสิ่งที่มันรบกวน สิ่งที่เป็นอาคันตุกะที่มันจรสังขารไม่เที่ยงนะสังขารเป็นทุกข์สังขารไม่ใช่ตัวตนอารมณ์ต่างๆความรู้สึกนึกคิดต่างๆนี่มันเป็นสังขารมันเป็นอารมณ์มันเป็นความปรุงแต่งเพราะฉะนั้น เราจึง ต้องฝึกต้องฝึกต้องหัดต้องใช้อานาปานสติเป็นหลักนะ เพราะอานาปานสตินี่เขาดีกับเราเขาเมตตาเราเขาสงสารเราเขารักเรานะลมหายใจอัสสะสะปัสสะสะ เรารักเขาหรือเปล่า เรารักตัวเองไหม เรารักลมหายใจอานาปานสติบ้างไหม ท่านทั้งหลายถึง 10% 20% 50% ไหม อานาปานสติ เขาอยู่กับเราตั้งแต่เกิดมาใช่ไหม ถึงเราจะตาย เขาก็ยังอยู่กับเรา ลมหายใจนะ แต่เรา บางทีนะทิ้งไป ส่วนใหญ่ ก็จะทิ้งไปแหละทิ้งเจ้าของนะเรียกว่าทิ้งเจ้าของทิ้งลมหายใจทิ้งอานาปานสติแบบไม่ใยดีเลย บางทีแบบไม่ใยดีเหมือนกับ ไม่รู้จักกันใช่ไหม นี่แหละ ลมหายใจนี่แหละคือชีวิตคือเพื่อนชีวิตคือชีวิตที่แท้จริงที่พระเจ้า ให้เราทุกคนผ่อนคลายนะ หลวงพ่อกันหาว่าหายใจเข้าออกสบาย ผ่อนคลายเป็นหนึ่งเสียสละละวาง ละปล่อยละวางเสียสละอัตตาตัวตนความยึดมั่นถือมั่นหายใจเข้ารู้ สบายหายใจออกรู้สบายหลับตาสบายเพียงเท่านี้ สติสัมปชัญญะของเรามันก็เกิดขึ้นมันก็สมบูรณ์ขึ้นมันก็จะบริบูรณ์ขึ้นมันก็จะมีขึ้นเราก็จะรู้จักว่า อานาปานสติ ลมหายใจเข้าออกนี้มีคุณค่าอย่างมหาศาลนะ บุคคลใด หายใจเข้าออกรู้อยู่ตลอดเวลาบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หากบุคคลใด ไม่รู้จักลมหายใจของตนเอง ไม่หายใจเข้าออกให้มีความสุขสบายบุคคลนั้นก็ชื่อว่ายังเป็นผู้ที่มีความประมาท เพราะ ว่า ตัวเองไม่เมตตาตนเอง ตนเองไม่สงสารตนเองแล้วจะให้ใครมาเมตตาพระพุทธเจ้าท่านก็บอกก็สอนครูบาอาจารย์ท่านก็บอกก็สอนเพราะฉะนั้น ในช่วงเวลาวันอาทิตย์ในวันนี้ที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้มา ที่วัดปฏิบัติธรรมทำบุญทำทานวันหยุดเราได้มาเป็น ครั้งครา ก็ ใช้เวลาให้ท่านทั้งหลายได้รับ อานิสงส์ ในการมาวัดในการมาทำบุญในการมาฟังเทศน์ฟังธรรมในการมาฝึกหัดปฏิบัติตามสมควรแก่ฐานะสติปัญญาของเราหวังว่า จะไม่เสียการเสียงานหรือเสียเวลา อย่างน้อยๆเราทุกท่านทุกคน ถือว่า ได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ทำหน้าที่ของพุทธบริษัทพุทธมามกะทรงไว้ ซึ่งการมาวัดมาทำบุญมารักษาศีลมาสวดมนต์มาภาวนามาถวายอาหารมาถวายสังฆทานอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละเป็นผู้ที่มุ่งมั่นในความดีเป็นผู้ที่ น้อมนบกราบไหว้ต่อพระพุทธศาสนาต่อพระรัตนตรัยอย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านทั้งหลาย ได้จุดแสงสว่างอันหนึ่ง ให้กับดวงจิตวิญญาณดวงใจของท่านแม้มันจะยังน้อย หรือยังไม่แจ่มกระจ่างใสสว่าง เหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระอรหันต์นะ ก็ทำให้เราระลึกถึง คุณงามความดีเล็กเล็กเล็กน้อยๆอย่างนี้ทุกวันทุกวัน ก็เป็นกำลังใจเป็นความสุข ให้ทานเป็นความสุขรักษาศีลเป็นความสุขภาวนาก็เป็นความสุขนี้แหละ ที่ท่านว่ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ จึงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุ